งานเร่งงานราดงานใหญ่งานหลวงแล้วทุกคน แม่ทักมาเมื่อเช้า 11 โมงบอกว่าจะพาไปปิดทอง ก็คือเพิ่งตื่นเลยงานบ้านก็ต้องทำจานก็ต้องล้างไม่งั้นแม่มาบ้านเละคือฉันตายแน่มา ใช้ cushion พาราตัวนี้คือได้ลองแล้วฉันชอบมากปึ้ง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 งานผิวมาก แล้วแบบ ฉันทาตัวเอ้ยฉันใช้ตัวเนี้ยไปโรงเรียนอะเพื่อนอะทักว่าแบบหน้าขาวผ่องขึ้นเท่ากับว่าตอนนี้เราเหลือเวลาประมาณ 20 นาที เขียนหางคิ้วนิดนึงนะ นิดเดียวก่อน เดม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 คือขาดไม่ได้เหนื่อยอะ ต้องรีบแต่งอะ ถึงแล้ว เทคนิคอีกอย่างนะคุณนะ ถ้าเราใส่เสื้อแบบนี้ให้แบบ ไฮไลท์ตรงไหปลาร้าตอนนี้มันก็แบบสวยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวลองติดกิ๊บดู อย่าติดเลยอีเหี้ยไม่เข้ากับหน้าว่ะ